พี่ตุ้ย
ครับ
เป็นไงมั่ง
ดีใจครับ ที่ได้เจอ
นี่เราอยู่ห่างไม่ถึง สองร้อยเมตรแล้วนะ โอ้ยน้ำตามาแล้ว ถ้าเจอหน้าจะพูดอะไรเป็นประโยคแรกเนี่ยพี่
อยากกอดแกครับ
อยากกอดเลย
ครับ
สี่สิบสี่ ปีที่พลัดพรากจากแม่ตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ ภายในใจแม้จะทวงถามว่าแม่อยู่ที่ไหน แต่ก็ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ เพราะกลัวว่าย่าที่ทุ่มเทเลี้ยงดูมาจะน้อยใจเอานะครับ แต่วันนี้เพียงแค่พี่ตุ้ยยืดอกกล้าเผชิญหน้ากับความจริง และตะโกนคำว่าคิดถึงจากหัวใจ และนี่คือรางวัลชิ้นใหญ่ที่รอคอยอยู่นะครับ
เป็นไง เป็นไงทำไมร้องไห้ รู้สึกไง
ดีใจ
ดีใจ งั้นงั้นพี่พี่ลงมาก่อนก็ได้มา พาลูกชายมาหาครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
กอดแรกที่รอคอยมาทั้งชีวิต วันนี้พี่ตุ้ยได้กลับสู่อ้อมอกแม่แล้วนะครับ
ฉันมาดันด้น
จำไม่ได้นะ
จำได้ลูก แม่สวัสดีจ้ะ
ไม่ได้เจอกี่ปี
โอ้ เอาหลานไปแม่สิ อาย่าไม่มา ดู
วันแม่ไม่มีแม่เลย
ฮะ
ไม่มีแม่เลยวันแม่
เออเออเออ
มีแต่ย่า
นี่ไงแม่นั่งอยู่นี่ไง ย่า เจอกันแล้วลูกไม่ต้องเสียใจ
ไม่กอดนะวันนี้
แม่สบายดีไหม
ก็สบายดีอยู่
เออ
สบายดีนะครับ
สบายดีลูกโอ้ยดู
ไม่กล้าบอกย่าว่าคิดถึง
ไม่กล้าบอกย่าก็บอกไปสิย่าย่าไม่ว่าอะไรหรอก ไม่กล้าบอกย่า ย่าไม่ว่าอะไรหนูหรอก อืม เป็นไงพ่อเรา
มาอยู่นี่นานยัง
สามสิบปีแล้วจ้ะ อยู่นี่ อยู่นี่ก็มีลูกสองคนเหมือนกัน
นึกหน้าไม่ออกว่าเป็นหน้าแม่เป็นแบบไหน
ได้ ตอน
อย่างเงี้ย
<laughs>
อืม
ไปทำอะไรมาแม่
หน้าไม่เหมือน
แม่ไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่มีแรง
อยู่บ้าน
บ้านคอยลูก
ไม่เหมือนคนเก่าเลยเนาะเป็นคนละคนเลย
ครับ
ฮะ
หน้าเป็นคนละคนเลย
จ้ะ
หุ่นก็คนละคนละ ตอนนั้นมันหน้ามันยาว
จ้ะ
ผอม
ได้เห็นตัวจริงแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
เออ
ได้มาหาแล้ว
จำได้ไหม
ได้
จำได้ด้วย
เราจากกันไป
แม่เอาไปตั้งแต่แบบเบาะนู่นนั่งสำล้อแล้วหนูก็วิ่งตามสำล้อ
ตะกี้แม่บอกว่าอะไรนะต่ออายุอะไรนะ
ต่ออายุให้แม่
ยังไงอะ
ก็มาหาแม่ไง
อ๋อ
แม่อายุยืน
กี่ปีแล้ว
<chuckles>
<laughs> หกสิบหกปีแล้วลูก
หกสิบหกปีแล้วยังไม่แก่เลย
ยังไม่แก่เลย
ใช่
แม่ไม่ได้ทำอะไร
พี่กิ๊กไปไหน
ปีนี้ก็ไปทำงาน
ไปทำงานไปทำที่ไหนแม่
ก็ไปประเทศอะไรก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้
ไปนานยัง
สามปีแล้ว
สามปี
ไอ้กิ๊กกับแม่ จำได้ไหม
ก็มีแฟนยัง
มีแล้วจ้ะ หันใจไม่ค่อยอิ่ม ดีใจหลายหันใจไม่ค่อยอิ่มเลย
อ๋อไม่เป็นไรใจเย็น
อืม
ก็ไม่ไกลนะ
ก็ไม่ไกลแล้ววันหลังมาพาแม่ไปเที่ยว
ครับ
แต่วันนี้ไม่ค่อยสบาย เลยให้เขามารับมา
เดี๋ยววันหลังมารับ
ไม่เคยไปหาลูกเลยนะ
เออเออแม่ไม่ค่อยสบาย
ครับเดี๋ยววันหลังมารับไปเที่ยวด้วยนะ
อ่าอ่าวันหลังมารับแม่ไป
สี่กี่สี่สิบสามปีแล้ว
เออ
มีแต่ใบเกิด
มันจะไปเกิด
ครับเห็นแต่ใบเกิดกับชื่อ ไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
อืม นี่ไงตัวจริง
ครับ เกิดมาก็มีแต่ใบเกิดอย่างเดียว
เออ แม่ยังแข็งแรงอยู่เนาะ แม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอ้ยยังแข็งแรงอยู่
พี่เต้ยนั่งก่อนนั่งกับแม่หน่อย
เรื่องนี้ลูก เรื่องนี้
ตัวช็อตฟิล วันนี้นอกจากจะได้เจอแม่แล้ว พี่ตุ้ยก็ยังได้เจอครอบครัวใหม่ของแม่ และพี่สาวของตัวเองที่พลัดพรากจากกันตั้งแต่ยังเด็กนะครับ
ใครมั่งนี่
โอ้แก
สวัสดีครับ
ลูกชายฉันเนี่ย
สวัสดีครับ
อันนี้ใครเอ่ย
ฮะ
ลูกชายฉัน
คนไหนชื่อชื่อ
น้อยกิ๊กอะ
เพชรบูรณ์น่ะ
น้อยกิ๊กเน้นยา
เป็นยังไงสบายดีไหม
นนย่าน่ะแก
สวัสดีครับผม
อันนั้นลูกสาว
อันนี้แฟนแม่เหรอ
จ้าจ้า
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
เออสวัสดีครับ เป็นไงแล้วทำงานทำการอะไรตอนนี้
ทำอยู่โคราชทำงานโรงงานครับ
เออ
ใช่ครับ
ตอนนั้นลูกสาวเหรอ
ลูกสาวผมครับ
เออ
น้อยกิ๊กไงแก
พี่กิ๊กเคยมาไหม
ก็เคยมาอยู่นี่อ่ะ
ครับพี่กิ๊กไปอยู่ที่ไหนนะแม่
อยู่ตรงประเทศอะไรก็ไม่รู้แม่
แฟนก็
อยาก
จ้า
ทำงาน
เห็นก็อยากเห็นพี่กิ๊กเหมือนกัน
อืม เอ
ถ้าเขามาบอกให้ไปหาญาติแล้วนะ
จ้าเขาว่าจะกลับปีหน้า
เขารู้ไหมว่าตุ้ยจะมาหาแม่เนี่ย
รู้แม่บอกเขาแล้ว
รู้เหรอ
เขาถามอยู่ว่ามากันหรือยัง
วันนี้โทรมาเหรอครับ
วันนี้ก็โทรมา ก็บอกยังไม่เห็นมาว่างี้นี่
โทรออก
เนี่ยแหละ
ฮัลโหล
ย่าเขาก็รู้เออเออ
ฮัลโหล
เออ กิ๊ก
ฮัลโหลจ้า
ครับ
ไหนมาคุย
นี่
ว่า
กับญาตินี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
อืม
ฮัลโหล
อืม กิ๊ก น้องชายมาหาเออ
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีจ้า
หาย่าดิ
ใครเนี่ย
เอ้า มาหาแม่เหรอ
ครับ ทำอะไรอยู่
อ๋อเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับพี่กิ๊กเหรอครับ
อ๋อพี่ก็สบายดีแล้วเป็นไงบ้างพ่อสบายดี
สบายดีครับ
พ่อสบายดี ถามหา
อ๋อเกษียณแล้วใช่ไหมพ่อ
เกษียณแล้ว พ่อเกษียณแล้ว
อ๋อ อ๋อมากับใครอ่ะ
มากับย่า
มากับย่า แล้วก็ลูกสาว
มาอะไรด้วยย่า
ลูกสาวตุ้ยใช่
หาย่าหาย่าสิลูก
ย่าอยู่ไหม
อยู่คุยไหม
สวัสดีจ้ะย่า
จ้าสวัสดี จำย่าได้ไหม
จำได้
อืมจำ
จำได้
ฮะ
เราเคยเจอกันด้วยเหรอ
ย่าสบายดีไหม
อยู่แถวไหนอะไอ้แกก็ไปใส่แล้วไม่ใช่นี้
พี่กิ๊กเคยเจอคันย่าด้วยเหรอ
ตามภาษาคนแก่นั่นแหละอายุมากแล้ว
อ๋อ
ไม่เห็น
ย่ายังแข็งแรงอยู่เลย
ไม่เห็นไปหาย่าเลย ไม่เห็นมาหาย่าเลย
อ๋อหนูอยู่ไกลทำงานจ้ะ
แก
อยู่ไกลมากเลย
อืม
ถ้ากลับมาหาย่า
เดี๋ยวหนูกลับไปหนูแวะไปหาย่า
เออ
อ่าอยากเห็นหน้า
ออกที่ไหนบอกไปกรุงเทพยังไม่
พ่อแกก็
อยากเห็นหน้า
กลับ
เอออยากเห็นหน้าพ่อแกก็
ก็ว่าจะกลับวันนี้เขาจะกลับทันหรือเปล่าไม่รู้
บ่นถึงอยู่
เดี๋ยวหนูกลับได้กลับไปแล้วหนูแวะไปหา
เป็นเป็นไงไม่รู้มัน
อ่า
อ่อนแอหน่อย
รักษาสุขภาพนะย่า
จ้า
เดี๋ยวว่าฝากขอบคุณทางเพจด้วยนะที่ทำให้แม่กับน้องได้เจอกัน
อ่า อ่า
ด้วยความยินดีครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับพี่กิ๊ก
ขอบคุณนะคะที่ทำให้แม่กับน้องได้เจอกัน
ครับ ดีใจกับพี่กิ๊กด้วย
<laughs> เขาก็คงไม่ได้เจอกันนานอ่ะเนาะ
สี่สิบกว่าปีครับยินดีด้วยครับพี่
<laughs>
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คิดถึงไหม
อยากกลับนะ
อีก
ร้องไห้ ร้องไห้
เดี๋ยวกลับไปไปเที่ยวหา <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ
บอกย่าด้วยรอด้วย
จะรอ
ให้เขาดูแลสุขภาพดีๆนะ
จะรอ
รีบมานะ
อะไรนะ
บอกพ่อด้วย
ครับ
อืม บอกพ่อด้วย
หลานบอกว่ารอด้วย
ครับ
จะรอดูมัน
เดี๋ยวกลับไปจะไปเที่ยวหา
รีบมานะ
จะรอเขา
อืม มาเที่ยวหาแม่บ่อยๆนะ
ครับ ดูแลตัวเองดีๆ
เป็นไงบ้างแม่ความรู้สึก
บางทีปลื้มอะ
ปลื้มนะ
ดีใจ
แต่ดีใจ
วินาทีนี้วินาทีแรกที่เห็นหน้าลูกลงรถตู้มารู้สึกไง
พูดไม่ออก ดีใจเห็นลูกเห็นย่า เห็นหลาน ก็ไม่นึกว่าจะเจอแบบนี้ไง
เมื่อวานไม่มีน้ำตาเลยเมื่อวานไม่ร้องไห้เลยวันนี้ทำไมร้องไห้
อืม ปลื้มใจ
อืม
เห็นย่าด้วย
ตก
พี่ตุ้ยเป็นไงบ้าง
อืม
ดีใจครับได้เจอแม่วันนี้
ลงรถตู้มาแล้วเห็นหน้าแม่โอ๊ยร้องไห้ตั้งแต่อยู่ในรถตู้เลย
ใช่
เนาะ
หน้าเขาเหมือนแม่ไหม
เหมือนเหมือนนะเหมือนอยู่เนาะ
คล้ายๆกันนะเนาะ
ใช่
ผิวเดียวกับแม่
อืม
ยิ่งวันแม่ทุกปีจะร้องคนเดียว
อืม
ครับ
วันนี้เห็นละเห็นแม่ตัวเองละ
คิดถึงแม่กินแต่เบียร์ทุกวัน
เบียร์ทุกวันเลยเหรอ
กินทุกวันบอกไม่ให้กินมากก็ไม่ฟัง
อืมอืม
แต่ไม่ดื้อนะแต่ไม่ดื้อนะ
หลานอืม ก็รู้แล้วอืมแล้วทำไงตอนนี้
พอบอก
เหล้าเบาได้ยัง
อืมบอกมันที่
ถ้าไม่เบาแม่ก็ไม่ไปหาละ
เออบอกมันที่
ครับ
เออ
บอกว่า
เออ
ใช่ใช่อันนี้เห็น
แม่ขอแค่
เลิก
ด้วย
นี้แหละอืม
เหล้าเลิกบุหรี่
ใช่
อืม
บุหรี่ก็หนักนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ย่าขอแม่นั้นเนี่ย
อันนี้เต้ยผสมลงเลย
ครับ
อืม
อ่าดูผอมมาก
แม่ก็ต้องให้ย่ามั่ง เพราะย่าเป็นคนดูแลเราเออ
ต้องเบาลงแล้ว ครับ
เชื่อแม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราต้องฟังย่าด้วย
ครับ
อืม ต้องเบานะ ใช่เรายังไม่เลิกเราต้องเบา
บอกไปก็ไม่เคยเถียงหรอกมีแต่ครับผมยัง
อย่าให้แม่ไปนะ ตอนนี้ถ้าแม่แม่ไปแล้วแม่ย่าเล่าให้ฟังอีกแม่ไม่เอาแล้วนะเออ นี่พูดเรื่องจริงเลย
ครับ
อืม อันไหนเลิกได้ก็เลิกไปเถอะลูก อืม
มันไม่ดี
อืม
เอานะ
ไม่ใช่ครับ
ครับอย่างเดียวนี่สัจจะออกรายการนะเนี่ย
ครับ อ่า
เออครับอย่างเดียว
อ่า ครับไม่ได้
เอานะ
จะเบาแล้วนะ
ไอไอเป็นหูเป็นตานะไอเป็นพยานนะ
อ่า
เออเป็นพยานเลยทุกคน
เออว่าเอา
เออ
เป็นพยานเลย
ตกลง
ครับ
เบาหมายความว่าไงเนี่ย
ก็จะกินน้อยลงไง
ย่า
โอเควันนี้เจอกันพอหอมปากหอมคอก่อนนะ
จริงหรือไม่จริงเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ครับ
แล้วก็ค่อยไปมาหาสู่กันห่างกันแค่ไม่ถึงชั่วโมงเนาะ
ครับ
โอเควันนี้เต้ยมา เต้ยพามาเจอกันแค่นี้ก่อนแล้วก็ค่อยสานต่อกันนะ
ครับ
โอเค จ้ะ
ครับ
ด้วยความยินดีครับยินดีด้วยนะยินดี
ไปลูกไปกลับบ้าน
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
ดูแลตัวเองดีๆนะ
สิบสี่สิบกว่าปี เปลี่ยนกันไปทุกคน
เดี๋ยวตุ้ยมาหาอีก ดีใจไหม ดีใจทำไมร้องไห้อ่ะ ฮะ ดูแลตัวเองดีๆนะถ้าตุ้ยกลับไป
เออ
ตุ้ยกลับไปทำงานนะ รู้ไหมแม่
ดูแลย่าด้วยนะลูก
ครับ
ย่าเขาเลี้ยงมาเหมือนกัน ย่าหนูฝากหลานด้วยนะย่าเด้อ ดูแลลูกหนูจนโต
สำหรับพี่ตุ้ยแล้ว ภาพของแม่ที่เคยเป็นเพียงเงามืดดำ จินตนาการยังไงก็มองไม่เห็น แต่วันนี้ภาพนั้นกลับปรากฏชัดเจนตรงหน้า และได้สัมผัสอ้อมกอดไออุ่นที่เกินจะวาดหวัง นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากจากกัน เพียงแค่เราเชื่อมั่น สักวันปาฏิหาริย์นั้นจะเป็นจริงได้แน่นอน วันนี้ยินดีกับพี่ตุ้ยและแม่นีอีกครั้งนะครับ
ตุ้ยจะกลับไปแล้วนะ
จ้าจ้ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ อยู่อีก กี่ปีดี
เอากี่ปี
เอาสักร้อยหนึ่งก็พอ
โอ้ย
เอ๊ะ
โชคดีย่า
จ้า
ไปหา ขึ้นรถเลยลูก
สายการบินอีเต้ยอีจันยินดีต้อนรับค่ะ
ไป จ้าลูกกลับบ้าน
กลับแล้ว
ไปค่อยๆนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดูแลย่าด้วยนะลูก
ครับ
เออย่าก็ดูแลเราเราต้องดูแลย่า
กลับแล้ว
ไปลูกไปเดี๋ยวรอพี่กิ๊กมาแล้วแม่จะไปค่ะ
โอเค ไปนะแม่นะ
จ้า
สวัสดีนะครับ ดูแลตัวเองเด้อ
จ้า
โอเคครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรา กนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้